สวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้ก็นี่เลยอากาศ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะ แต่ว่ามันก็มีแดดนะคะ วันนี้อ้อมก็เลยเออ ได้เวลาที่อ้อมต้องมาปลูกผักแล้วแหละเออเดี๋ยวจะไม่ได้ปลูกสักทีเพราะว่าฝนตกเกือบทุกวันเลย ทุกคนก็วันนั้นว่าจะปลูกก็ไม่ได้ปลูกวันนี้ก็เลยอะ มีโอกาสแล้วนะ ต้องรีบทำแล้วนะ เดี๋ยวไม่งั้นฝนจะมานะทุกคน โอเคเนาะอ้อมก็จะไปเตรียมแปลงผักก่อนนะคะ แต่ว่าอย่างที่อ้อมบอกในคลิปที่แล้วก็คือ ปีปีนี้อ้อมยังจะไม่น่าเออไม่น่าจะได้แปลงผักครบ ยังไม่น่าจะทำแปลงผักเสร็จก็คือ plan ก็คือจะทำช่วงตรงนู้นนะทุกคนเห็นแดดไหมช่วงฝั่งด้านหลังบ้านตรงนี้แดดมันดีก็อ้อมก็จะทำแปลงผักไว้ติดกับรั้วตรงนู้นเนาะก็จะทำเป็น box คล้ายๆแบบนี้นะ แล้วก็ก็จะทำคล้ายๆแบบนี้แหละ แล้วก็จะปลูกผักตรงนู้นแต่ งานติ้วก็เยอะมากเลยอย่างที่บอกนะคะ ก็คงจะปีนี้ก็คงไม่น่าจะได้ เออ ก็เลย ก็เลยนั่นแหละ จะทำแปลงผักข้างหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็อ้อมก็จะเคลียร์พวกหญ้า เอ่อ จะทำความสะอาดก่อน จะเก็บหญ้าอะไรก่อน แล้วก็พรวนดิน แล้วก็เอาดิน อ้อมซื้อดินมาจากร้านขายต้นไม้เนาะ ก็จะเอามา เติมด้านหน้าบนดินเก่าไว้เนาะ เพราะว่า มันจะได้มีสารอาหารอะไรด้วยเนาะ ดิน ดินตรงนี้อาจจะปลูกผักอะไรไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ อ่ะทุกคนอ้อมก็ได้มาเตรียมดินตรงนี้นะคะ แต่ว่า ดินมันไม่น่าจะเหมาะกับการปลูกผักสักเท่าไหร่ แล้วก็หญ้ามันขึ้นเยอะมาก มันเป็นหญ้าแบบนี้นะทุกคน แล้วมันก็รากมันก็ ลามไปทั่วเลย แต่ว่า คนเก่าเขาก็ได้มีปูนี่ถ้าเห็นเห็นผ้านี่นะคะ แต่มันเก่าแล้วทุกคนเนี่ย เขาก็ได้ปูผ้า cover ไปแล้วแหละ แต่ ก่อนที่เขาจะปลูกเนาะเขาก็ เอาดินมาถมอะไรเงี้ย แต่ว่าหญ้ามันก็ยังขึ้นอยู่ขึ้นอยู่เลย แล้วผ้ามันก็เก่าแล้วด้วย อืมเอาว่าหญ้ามันก็ต้องขึ้นอีกแน่นอนนั้น นั่นติ้วฉีดยาไปแล้วเนาะ มันก็ คืออันนี้มันแปลงผักชั่วคราวเนาะ ก็เลยอ้อมว่าอ้อมจะเอาผ้ามาคลุมอ้อมเหลือผ้าอยู่นิดหน่อยแต่อ้อมมีผ้าไม่เยอะไง อ้อมก็อาจจะคลุมผ้าก่อนแล้วก็เทดินแล้วก็ค่อยปลูกเนาะ เตรียมได้สองร่องก็ หอบแห้งๆแล้วนะ <laughs> ก็คงจะปลูกแค่สองร่องเนาะ เพราะว่าแดดมันส่องถึง แล้วก็ตรงนี้ก็คงจะแค่ ทำความสะอาดนะ แล้วก็ เอ่อ อ้อมจะหาที่ปลูกถั่วนะ เอ่อ ถั่วป่าอ้อมปลูกไว้กินยอดมันนะ อ้อมก็อาจจะ ปลูกตรงนี้แหละให้มันเลื้อยเนาะ แล้วก็จะมีถั่วที่กินฝักอ้อมก็จะปลูกแถวนี้ให้มันเลื้อย ลวดแถวเนี้ยมันว่างไง มันโล่งด้วยก็จะ cover เนาะ cover ด้วยถั่วเลยให้มันจะได้ <laughs> มันจะได้ปิดไปหมดเลย เดี๋ยวอ้อมก็จะตัดกิ่ง เอากรรไกรมาตัดกิ่งฝั่งทางโน้นออกนิดหน่อยนะ มันล้ำเข้ามา แล้วต้นอันนี้นะทุกคนมันจะคล้ายๆมะเขือพวงนะ แต่มันไม่ใช่นะ มันมีพิษมันกินไม่ได้นี่ แล้วลูกมันก็เหมือนเลยนะ แต่ว่ามันมีขนทุกคน นี่ไง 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 นี่ เหมือนมะเขือพวงเลยนะ มันจะเป็นพวงๆเลยถ้ามันออกเยอะๆอะ ดอกมันก็เหมือนเนาะ ดูดิ แต่ว่ามันมีขนไงทุกคน แล้วมันก็จะขึ้นโตด้วย นี่นี่ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวอ้อมจะตัดทิ้งนะ อ้อมกลัวมันโตแล้วก็ลามมาฝั่งนี้เนาะ อ่ะทุกคนอันนี้อ้อมจะตั้ง เป็นถั่วกินยอดนะ อ้อมก็จะปลูกในกระถางแบบนี้เลย อ้อมก็จะไปตั้งข้างๆรั้วแหละให้เขาเลื้อยเนาะ เพราะว่าอ้อมเคยปลูกแล้ว อ้อมก็ไว้ในกระถางแบบนี้ น้องก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวรากเขาก็ชอนชัยไปข้างล่างเองแล้วเขาก็จะโตเป็นพุ่มเลยนะ อันนี้อ้อมก็จะเอาลงดินนะ ให้เขาเลื้อยเนาะ อัน อันนี้เป็นถั่วกินฝักแต่อ้อมไม่รู้มันชื่อถั่วอะไรเนาะ ก็ฝักค่อนข้างจะใหญ่ประมาณนี้นะทุกคนนะ อันนี้ก็นี่นะ ฝักของเขานะ แต่ว่ามัน มันเหนียวมันหยาบนะ ไม่กินฝักนะอันนี้ ก็จะเป็นถั่วกินยอดโอเค น้องก็จะเลื้อยแถวนี้แหละ แต่อันนี้ก็จะเอาลงดินสักหน่อย ว่านี่นะคะ อ้อมขุดไปอ้อมก็จะเจอ ผ้าที่เขา cover เนาะเขาเรียก weed mat ภาษาอังกฤษเนาะนี่ มันจะมีอยู่ตรงนี้ ก็คือเขา cover ไม่ให้หญ้ามันขึ้นเยอะทุกคน แล้วเขาก็เอา เปลือกไม้พวกนี้นะมาถมทับอีกทีหนึ่งเนาะ เนี่ย ถ้าไม่เขาถ้าเขาไม่คุมนะหญ้ามันจะขึ้นเยอะกว่านี้เยอะเลยทุกคน โอเค อ้อมขุดไปอ้อมก็จะเติมดินก่อนเนาะ เดี๋ยวอ้อมก็จะเอา ไม้มาล้อมเขาไว้หน่อยนะพออ้อมปลูกเสร็จ เดี๋ยวติ้วคิดว่าเป็นต้นหญ้าไงเราจะมาถอนของอ้อมทิ้ง <laughs> กันไว้ก่อนนะเดี๋ยวติ้วคิดว่า ติ้วไม่รู้จักไง <laughs> ติ้วไม่เคยปลูกถั่ว ติ้วไม่ค่อยได้กินถั่วพวกนี้เนาะติ้วก็นึกว่าจะเป็นหญ้าอะไรอย่างงี้ มันก็เหมือนวัชพืชอยู่นะเนี่ยเหมือนไอ้ต้นที่อ้อมดึงทิ้งอะ <laughs> ลักษณะมันอะ โตเร็วๆนะ ไม่ใช่เซรักเออ ไม่ใช่ตัวทากมากินหมดอะ โอเคก็ <laughs> ล้อมไว้ประมาณนี้ ติ้วจะได้รู้ว่าไม่ใช่หญ้านะ ติ้วจะได้ไม่ถอนทิ้งนะ <laughs> เดี๋ยวอ้อมเอาย้ายมาไว้ตรงนี้ดีกว่านะทุกคนนะ ย้ายมาไว้มุมนี้ ตรงนู้นมันจะได้เลื้อย สะดวกสบาย <laughs> ไม่แย่งกัน ไม่แย่งพื้นที่กัน ไม่แย่งพื้นที่กันนะจ๊ะ นี่ ทุกคนอ้อมก็เกลี่ยดินเสร็จแล้วนะ อ้อมก็จะเอา อ่า radish มาลงนะคะ นี่ต้นนี้นะจ๊ะ จะโตให้ไหมเนาะ <laughs> ต้นก็ยังอ่อนอยู่นะ แต่อ้อมก็จะลงเลย ความจริงก็รออีกพักหนึ่งก็ได้ แต่ไม่รอแล้ว ไม่รอแล้ว ใจร้อน ทากจะมากินก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือทุกคนอ้อมไม่ได้ว่ามีความรู้เรื่องปลูกผักอะไรนะคะ คืออ้อมก็ ทำไปตามที่คิดว่ามันจะเป็นนะ ไม่ได้ว่ามาไม่ได้ว่ามาให้ความรู้อะไรนะคะ ก็คือแค่ว่าเออ คิดว่ามันปลูกแบบนี้แหละ ก็จะปลูกไว้กินเองเนาะ ไม่มีอะไร คิดว่าดินหน้ามันน่าจะหนาพอที่ เออ นั่นแหละ ทำให้เขาโตได้นะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ก็ไม่ได้ปลูกให้มันเป็นแถวตรงอะไรนะ อ้อมจะปลูกตรงที่เออ ดินมันที่มันมีดินอะ <laughs> อ้อมว่าอ้อมจะเติมดินอีกนิดนึงนะ เพราะว่าอ้อมกลัวดินมันไม่พอที่เขาจะโตนะ มันอาจจะโตแต่มันอาจจะไม่มีหัวก็ได้เนาะ แต่ว่าอ้อมก็ปลูกเป็นพุ่มไว้นะ อ้อมก็ไม่ได้ว่าปลูกต้นเดี่ยวๆเนาะ ก็นั่นแหละ เราคอยมาคอยดูกันว่าผักอ้อมมันจะ โตให้กินได้ไหมนะ อ่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะ แปลงผักจำเป็นของอ้อมก็ ปลูกไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วต้นอื่นมันยังไม่โตทุกคนอ้อมก็ค่อยมาทำตรงนี้เนาะรอต้นอ่อนเขาโตกว่านี้ก่อน <laughs> โอเคทุกคน ฝนก็จะตกแล้วนะ มืดครึ้มมาเชียวดู อ้อมว่า ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ฝนก็จะมาแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะว่าน้องเขาจะโตไหมนะทุกคนอ้อมจะได้ อ้อมจะได้กินเขาหรือเปล่า <laughs> โอเคทุกคนวันนี้ก็ไปก่อน ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> ไปแล้ว